หนุ่มๆดูไว้ หก ทริคถ่ายรูปยังไงให้โดนใจสาว ก่อนจะไปดูอย่าลืมกด subscribe และกดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งให้นาวลิมแล้วก็ beartai FLASH ด้วยนะคะ ทริคที่หนึ่งนะคะ ถ่ายยังไงให้แบบดูสูง เคล็ดไม่ลับแบบนี้เพียงแค่เราถ่ายมุมเสย งัดกล้องขึ้นเล็กน้อย แบบเราก็จะดูสูงชะลูดแบบนี้ แต่อย่าถ่ายเห็นเนียนเด็ดขาด เพราะไม่งั้นงานเข้าแน่ ทริคที่สอง ถ่ายยังไงให้แบบหุ่นเพรียว เรายังใช้เทคนิคต่อเนื่องนะคะ ก็คือการถ่ายแบบงัดกล้องมุมเสย พร้อมกับถ่ายแคบเข้าไปครึ่งตัว และก็บอกให้แบบนะคะ หันเอียง สี่สิบห้า องศา แล้วก็โพสเลยค่ะ เท่านี้หุ่นของแบบก็จะเพรียวขึ้นแล้วค่ะ ทริคที่สาม หามุมที่ดีที่สุดให้แบบของเราค่ะ ในฐานะช่างภาพนะคะ ต้องลองถ่ายดูก่อนค่ะว่าแบบของเรามีมุมที่ดีที่สุดทางด้านซ้าย ด้านขวา หรือว่าหน้าตรง หรือไม่งั้นเราก็ถามแบบของเราไปเลยค่ะว่ามั่นใจที่มุมไหน และเราจะได้ถ่ายมุมนั้น เพื่อได้รูปที่ตรงใจนางแบบของเราที่สุดค่ะ ทริคที่สี่ ถ่ายเซลฟี่ยังไงให้แบบของเราหน้าไม่บานคุณนั่นแหละค่ะ ต้องมีตัวพลีชีพ ถือกล้องเซลฟี่อยู่ข้างหน้า เพื่อให้แบบของเราอยู่ไกลจากกล้องมากขึ้น ให้แบบของเราตัวเล็กลง แต่คุณนั่นแหละค่ะที่หน้าบานเอง ทริคที่ห้า ถ่ายรูปแบบเผลอๆ อยากจะบอกนะคะว่าทริคนี้สาวๆชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถไหน เล่นมือถืออ่านหนังสือเดินเผลอมองเหม่อ แต่จริงๆแล้วทริคเนี่ยสาวๆเขาก็รู้ตัวกันบ่อยนะคะ อุ๊ย ถ่ายหรือยังคะ <laughs> ไม่รู้ตัวเลยค่ะ อุ๊ย ค้างไว้นานแล้วนะคะ ถ่ายหรือยังคะ ทริคที่หกค่ะ จุดตัดเก้าช่อง เพียงแค่หยิบมือถือของคุณขึ้นมา กดคำว่ากริดนะคะ เราก็จะเห็นจุดตัดทั้งหมดเก้าช่อง วางแบบของคุณนะคะ ไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งของจุดตัด เท่านี้รูปของคุณก็จะมีสไตล์รับรองรอดค่ะ และนี่คือ หก ทริคถ่ายรูปยังไงให้โดนใจสาว สำหรับใครที่ดูคลิปเรานะคะ และนำทริคเราไปใช้เนี่ย อย่าลืมมาอวดรูปใต้คอมเมนต์นี้นะคะ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แจ้งเตือนสั่นกระดิ่งให้กับ beartai FLASH ด้วยนะคะ และทริคต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับอะไร ติดตามชมค่ะ